อ่ะสวัสดีครับพบกับร้านประทีปเจริญกิจนะครับวันนี้ก็ จะเป็นตัวชาแล้วนะครับวันนี้เราก็มาแพ็คชากันอันนี้คั่วสดนะครับเสร็จใหม่ๆเลยนะครับนะฮะ รองรับออเดอร์พรุ่งนี้นะครับห้าร้อยถุงนะสำหรับชาแดงตัวนี้นะครับคั่วสดใหม่ทุกวันนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นชาเขียวนะครับขนาดตัวนี้เราปรับขึ้นมาแล้วเป็นห้าร้อยกรัมนะตัวชาเขียวตัวนี้แล้วก็ตัวชาแดงตัวนี้เราปรับจากสี่ร้อยห้าสิบกรัมก็คือมาเป็นห้าร้อยกรัมแล้วนะครับตอนนี้ก็พักแพ็กเกจอันนี้ก็นะครับนี่ครับ นะซีนสดๆนะครับนะคั่วสดๆนะครับตัวนี้ก็นะครับรอส่งลูกค้าพรุ่งนี้นะครับ
ขอราคา
อ่าสองร้อยห้าสิบกิโลนะครับพรุ่งนี้นะนะครับ ของเข้าแล้วนะครับลูกค้าท่านไหนก็สนใจก็สามารถทักเพจร้านประทีปเจริญกิจได้เลยนะครับ
ราคา
ราคานะครับตอนนี้ชาแดงนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับห้าร้อยกรัมนะนะครับตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นชาเขียวนะครับห้าร้อยกรัมนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับตัวนี้เป็นชาจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับทั้งชาเขียว ชาแดงเลยนะครับมีแพ็กเกจนะคู่ตรงนี้นะครับนี่เราทำแพ็กเกจใหม่ทั้งสองตัวเลยนะครับ อ่ะถ้าใครสนใจอย่าลืมนะครับร้านประทีปเจริญกิจ
พี ดี Coffee ครับผม
อ่ะ
นี่นะครับ